ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยหกสิบสี่ นอกจากกรณีที่บัญญัติไว้ในมาตรา สองร้อยห้าสิบสาม และมาตรา สองร้อยห้าสิบสี่ คู่ความชอบที่จะยื่นคำขอต่อศาลเพื่อให้มีคำสั่งกำหนดวิธีการเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของผู้ขอในระหว่างการพิจารณาหรือเพื่อบังคับตามคำพิพากษา เช่น ให้นำทรัพย์สินหรือเงินที่พิพาทมาวางต่อศาลหรือต่อบุคคลภายนอก หรือให้ตั้งผู้จัดการหรือผู้รักษาทรัพย์สินของห้างร้านที่ทำการค้าที่พิพาท หรือให้จัดให้บุคคลผู้ไร้ความสามารถอยู่ในความปกครองของบุคคลภายนอก วรรคสอง คำขอตามวรรคหนึ่งให้บังคับตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบห้า มาตรา สองร้อยยี่สิบเจ็ด มาตรา สองร้อยยี่สิบแปด มาตรา สองร้อยหกสิบ และมาตรา สองร้อยหกสิบสอง